การเดินทางในญี่ปุ่น การเช่ารถก็อย่างที่เล่าไปเนาะแบบค่อนข้างจะประทับใจทริปหน้าถ้าอยากจะ
อืม ขับรถอีก
มีทริปอีกก็อยากจะมีรถทริปด้วยนะคะรู้สึกเหมือนกับเปิดประสบการณ์ไปอีกแบบหนึ่ง
นะลองนะ ใครอยากขับรถต่างประเทศแล้วแบบประทับใจนะเริ่มด้วยประเทศญี่ปุ่นดีมากเลย
แล้วไปต่างจังหวัด ไม่ต้องไปขับในโตเกียวนะโตเกียว
วิวสวย อยากจะจอดพักชมวิวจอดพักเข้าห้องน้ำแล้วก็แบบเอามาสูดอากาศเย็นๆได้เลยอะ
จุดพักรถคือดีมากนะคะไม่ทำให้ผิดหวัง
สุดยอดอะ
ห้องน้ำจุดพักรถคือดีกว่าในห้างบ้านเรา
อืม
มี facility ทุกอย่าง
นะ
มีที่ฉีดก้น
แต่อาหาร food court ที่พักรถแพง
ค่อนข้างแพง
ไม่แนะนำ
ไม่ต้องกลัวว่าจะสกปรกเลยนะคะทุกที่นะเหมือนบางทีเหมือนเป็นเหมือนห้างเลยด้วยซ้ำเนาะบางที่อ่ะ
สะอาดมาก ขากลับที่เราเจอเป็นห้างเลย
เหมือนห้างเลยแล้วคือแบบห้องน้ำใหญ่มากเยอะมากไม่ต้องกลัวเนาะการเช่ารถในญี่ปุ่นก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดคือคิดว่าสมมติถ้าเราซื้อ
ใช่
JR แบบ All Area Pass ราคา 7,000 บาทก่อนที่มันจะปรับราคาเนาะตอนนี้มันประมาณ10,000เทียบกับเช่ารถอ้าวราคาเท่ากันถูกกว่านิดนึงด้วยซ้ำก็เลยแบบเอ้ยประทับใจตอนที่เรากลับมาแล้วแล้วเรามานั่งดูว่าเราใช้เงินไปเท่าไหร่
อืม คุ้มค่านะ
คุ้มค่ามากคือแบบเฮ้ยถ้านั่งรถไฟเราได้วิวนั่งรถไฟแล้วต้องมาลากกระเป๋าขึ้นลงลงลงแล้วก็ยัง
อ่า โอ้มันทุเลงตุเลงเนาะ
ใช่ จ่ายเท่ากันกับการนั่งรถขับชิวๆมองวิวอย่างเงี้ยเพลินๆเงี้ยขนาดสองคนยังคุ้มเลยแล้วคิดดูถ้าแบบไปกัน
ใช่ เพลินมากเลย
3-4 คน
ไปสี่คนกำลังแบบหารกันแบบ
แล้วหารกันอะมันจะถูกมากแล้วมันก็คงสนุกมากนะคะ
เนาะ เปิดกระจกขับรถนะโอ้โห <chuckles>